สวัสดีครับมาต่อกันคลิปต่อไปเลยครับ1ตุลา2565โอ้เสียงแหบแห้งนะครับ3คลิปต่อกันนะครับไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันพอดีนะครับโอเคครับไปเลยครับวันที่1ตุลา2565จะเป็นอย่างไรบ้างกับองค์แม่จิมินะครับเราไปดูผลของวันที่16กันยากันก่อนนะครับ16กันยาที่ผ่านมาโอ้โหอั้นเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับเราก็เลยเขียนบอกเลยประมาณนี้ครับด้วยความแบบว่าอั้นทุกตัวที่ใบ้ไปเลิกเหอะเลิกได้ก็เลิกถ้าเลิกไม่ได้ก็7530แล้วมันออกอะไรล่ะ โอ้ตกลงมันไม่ให้เลิกอะครับเนาะมันก็ออก7530เบ๊ะเบ๊ะโอ้โหทั้งบนทั้งล่างเลยอะ ใครที่ตามเพจส่วนตัวของผมเนาะซึ่งผมไม่บอกหรอกครับว่าอยู่ที่ไหนนะอาจจะอยู่บน Facebook ใดเฟซหนึ่งบนโลกนี้นะครับผมไม่บอกหรอกเนาะแต่ผมก็เขียนแล้วก็เขียน ในห้องเนาะในห้องที่เรา ใบ้หวยกันนะครับว่า75แน่นอนนะครับเพราะนั้นคราวที่แล้วครับถูกกันโอ้โห ระเบิดระเบ้อเลยครับถูกกันระเบิดระเบ้อเลยใช่ไหมนี่ไงนะถูกกันมันออก943 703จริงๆอ่ะ703เนี่ย เสียดายเลขบ้านผมไงลิซ่าอยู่มา1ปี โอ้วันนั้นไปซื้อ403หรือ301ไม่รู้อะ ไม่งั้นนะโอ้โห ก็ผมก็ถูกอะถูกบนถูกล่างอะนะเนาะเป็นครั้งแรกที่เราถูกบนถูกล่าง70375นะครับแล้วก็ถูกกันยกเพจเลยนะครับก็ยินดีกับคนที่ดูเพจนี้ด้วยนะครับประมาณนี้ทีเนี้ยอย่างที่ดูนะดูสถิติกันเลยละกันเนาะว่า มันไล่มาเรื่อยๆนะ3มา3มา3มาเนาะ4มา4มาคือ จะไปไล่ตรงไหนดีอ่ะ มาดูตรงนี้ก่อนละกันโอเคนะครับมาดูปี1ตุลา2560นะครับออก71452นะครับดูดีๆนะจำดีๆนะ1ตุลา2561นะออก64399นะครับแล้วก็1ตุลาปี62ออก19759นะครับแล้วมาปี63ก็ออก อะไรอีก89359 59มา2ครั้งนะจะเห็นแต่9เห็นกับ3เยอะนะแล้วก็มาปี64ใช่ไหมครับ1ตุลาปี64ออก17183นะครับแล้วพอมาปีนี้เนาะจะออกอะไรดีอ่ะไปดูองค์แม่จิมิให้ตรงนี้เอาไว้นะครับผมอ่ะดูตรงนี้ก่อนละกันนะครับในงวดนี้นะครับในงวดนี้เองนะครับผมในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราบอกว่าเราถูกกันยกเพจนะครับก็มาจากตรงนี้เลยนะครับก็อย่างที่งวดที่ผ่านมาเนาะเราบอกว่าเราก็ใบถูกนะก็มีคนถูกเหมือนกันนะเพราะ32เราบอกมันไปอยู่ที่นวาง32เลยถูกไหมครับเพราะนั้นเลขมันเยอะเนาะ28ก็คือคราวที่แล้วเนาะวันที่1กันยาก็ถูกกันนะครับก็คือ32กับ83คือออกนวางออกดาวจรเป๊ะๆอ่ะไม่ต้องไปดูอะไรเลยเพราะนั้นเราก็ยังคงใช้ตำราของเราก็คือตำราปฏิทินโหราศาสตร์ของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วนี่แหละนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมเพราะนั้นวันที่16กันยานะครับเลขมันจะเยอะนะเราก็เลยจับคู่ว่า มันน่าจะมีแบบประมาณเนี้ย นะครับมี30อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มี5มี7เนี่ยมันก็ออกตามนี้จริงๆเลยเห็นไหมนี่คือดาวจรนะถ้าเราดาวจรจากเอกดาษวันนั้นอ่ะเนี่ยถ้าทำให้ดูนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูแล้วกันชี้ช่องให้รวยนะที่เนี่ยชี้ช่องให้รวยไม่เคยจะคิดอะไรเลยเนาะประมาณนี้นะครับ เนี่ยวันที่16กันยาที่ผ่านมาเห็นไหมครับเราก็ทำแบบนี้แล้วก็วางไว้ให้คุณดูตั้งแต่วันที่17วันที่18แล้วให้ไปซื้อหวยออนไลน์ก่อนใบละ80บาทนะครับเห็นไหมครับ57เนาะมันมี579มี302ผมก็บอกว่าจันทร์มันกระตุ้นอะไรที่สีเขียวเนาะก็ประมาณนั้นนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยมันทำหน้าวางออกมาได้75นะครับ75เนาะเราก็เลย งั้นก็เอา75ก็แล้วกันแล้วพอดีเป็นอายุคุณแม่ด้วยก็เลย75ไปแล้ว703ก็เลขบ้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นคราวที่แล้วมันก็เลยออกมาตรงๆแล้วดูตรงนี้มันก็คือ75ตรงนี้คือ03นวางมันคือ5มัน7นะครับพอมางวดนี้นะครับงวดนี้รูปดาวออกมาเป็นแบบนี้ให้ดูกันก่อนเลยกันแล้วกันโอ้โหเยอะจันอยู่ตรงนี้นะครับมี3มี0มี5มี9มี7มี1มี6มีแค่4กับ8ที่ไม่อยู่ในวงจรนี้เท่านั้นโอ้โหเลขตั้ง8ตัวจะไปเอาอะไรดีงวดนี้น่าจะน่ากลัวละไม่รู้จะเอาอะไรดีเอาอะไรมาเล่นเนาะก็เลยใบ้ไปว่า เอา791 3927ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าก็ยังดูดาวจันทร์อยู่นะครับทีนี้30มันออกไปแล้วใช่ไหม75มันออกไปแล้วใช่ไหมมันก็เหลือ91กับ6อย่างเงี้ย91กับ6เสร็จแล้ว1อยู่ตรงนี้ใช่ไหม3อยู่ตรงนี้9อยู่ตรงนี้ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน91ใช่ป่ะ913ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูจิมมี่โมเดลนะครับจิมมี่โมเดลเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรที่แบบว่าบอกในเรื่องของ pattern เนาะไปดู pattern ของปีที่แล้วกันนะครับอย่างที่คราวที่แล้วเนี่ย16 กันยานะ16 กันยาปี 60 จนถึงประมาณปี 61 นะครับไล่ตามไปดูเลยแล้วกันนะครับที่ออกว่า 14371 นะแล้วก็ออก 76079 นะครับแล้วก็ออก 38885 นะครับแล้วก็ออก 03857 นะเห็นไหม358 ซ้ำไปละแล้วก็มา 3590 เนาะก็เลยว่ามันเนี่ยมันต้องมาอยู่แถวๆนี้แหละนะครับประมาณนี้แต่แล้วผมจะมองขึ้นไปข้างบน มองขึ้นไปข้างบนของงวดที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับว่าวันที่16 กันยาเนี่ยกับวันที่1 กันยาปี 64 นะครับ3075เนี่ยมันก็เนี่ยมันออกซ้ำแบบเนี้ยแล้วลองมองกลับไปดูสิมองกลับไปดูที่วันนั้นผมก็ทำคลิปให้คุณดูนะ32ขึ้นไป23เห็นปะมันคือเอา1กันยาวิ่งไปหาปีที่แล้ว16 สิงหาก่อน1งวดปีที่แล้วนะครับเพราะนั้นมันเป็น3223ดูอันนี้83 8326อันนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับแต่ก็มี2อยู่เนาะกลับไปดูตรงนี้บางทีมันก็จะมาตามสูตรพอเราจับสูตรมันได้ปุ๊บมันก็เปลี่ยนสูตรเนาะมันก็เปลี่ยนสูตรนะครับเพราะนั้นพอเราจับมันได้ปุ๊บวันที่16กันยาเราจับมันได้ว่าเป็น03กับ75พอเป็น1ตุลาล่ะ1ตุลาเราจะวิ่งกลับเข้าไปข้างบนมันก็เจอ935 90ใช่ป่ะแต่30ออกแล้ว5ออกแล้วเหลือ 9มันต้องเหลือ9แหละเนาะก็เลยมองว่า9ก็สวยดีนะครับประมาณนี้นะอ่ะเสร็จแล้วกลับไปดูตรงนี้ครับว่าในปีนี้เราจะใบ้อะไรให้บ้างนะครับก็คือมองอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเป็น79139นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสถิติปีที่แล้วเนาะนี่เป็นอย่างนี้อ่ะขึ้นมาให้เลยอย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะเดี๋ยวโนรูจะมาแล้วผมก็เลยบอกว่าอ่ะเลขที่เก่งเอาไว้ก็คือ7913927จากเหตุผลที่เมื่อกี้บอกนะครับก็คือดูตามตัวเนี้ยแต่ถ้าคุณชอบตัวไหนที่อยู่ในสีเขียวคุณก็เอาตัวนั้นไปนะครับประมาณนี้นะเสร็จแล้วเจออั้น ดูอั้นนะครับตุ้ม นี่เขาอั้นมาผมใบ้ตั้งแต่วันที่ใบเนี้ยผมใบ้ตั้งแต่วันที่3ตุลา นะครับวันนี้เลขอั้นออกมาแล้ว097เรียบร้อยแล้วนะครับ19เรียบร้อยแล้วนะครับ79เรียบร้อยนะเลขผมโดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะ097 159 189 365 428 458 564 685 814 861 913 452โอ้โห เดี๋ยวเหมือนอารมณ์คราวที่แล้วอ่ะเดี๋ยวจะทำเพจออกมาใหม่ เลิก <laughs> ดีป่ะทำเพจออกมาเลิก จับไพ่เมื่อกี้นี้ออกมานะครับจับไพ่เมื่อกี้ออกมา ได้ A A ก็1นี่ก็1อันนี้คิง13โอ้จริงๆอยากใบ้13เนี่ยอยากจะเขียน13จริงๆเลย แต่เจอตรงนี้เข้าไปโอ้ย ปวดกะโหลกปวดตับ <laughs> ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยว คือ คราวที่แล้วบอกไม่เล่นละเลิกซื้อไปน้อยมากดันถูกบนถูกล่างเนาะอารมณ์เดียวกัน ทำไงดีวะผมว่า1ก็มา9ก็มา19 19ก็ไปเจอตรงนี้อีกโอ้ยกุ้มใจว่ะ เอาไงดีคุณว่าอะไรออก คือโดนอั้นหมดอีกแล้วอ่ะ39ไหม3927ละกันอ่ะเอา3927ละกันยัง39 3927อ่ะเอา3927เนาะ13มันโดนอั้นไปแล้วอ่ะก็ตัดทิ้งไปโอเคปะ เอา2ตัวนี้ก็แล้วกันลองดูนะครับเพราะว่าถ้าใครอยากตาม3ตัวตามนี้เลย791ไปเลยนะ791ไป โอ้ยเห็นแล้ว913ไหม913ไหม913มีปะนี่โดนอีกละ <laughs> โอ้ยอยู่ยากว่ะ อยู่ยากต้องไปอยู่กันเองแล้วกันสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวรอจุดธูปแล้วกันแต่เอา2ตัวนี้แหละเอา2ตัวนี้เนี่ย2ตัวนี้เนี่ย นะอ่ะบ๊ายบายขอให้โชคดีจ้ะ